ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชุมชนนะครับริมทางรถไฟนะครับถึงศูนย์เด็กเล็กกทมปัญหาที่ถูกมองข้ามก้าวไกลเตรียมดันข้อบัญญัติสร้างความเปลี่ยนแปลงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าชุมชนนะครับริมทางรถไฟเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับกำลังถูกมองข้ามและอะไรหลายๆอย่างซึ่งแน่นอนครับการรถไฟก็พยายามจะทำทุกวิถีทางนะครับที่จะขับไล่ชุมชนนี้ออกไปหรือเปล่าทำให้ไม่มีชุมชนนี้หรือเปล่าคำถามอยากให้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยไปจัดการที่เขากระโดงก่อนครับ 5,000 ฝ่าไร่อันนี้มหาศาลมากกว่า1 ปีแล้วที่ยังจัดการอะไรไม่ได้เลยนะครับพิธาริมเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อทักษิณาชุนอวันสสกทมเขต2และเอกวินโชคประสบรวยสกเขตราชเทวีพรรคก้าวไกลลงพื้นที่นะครับชุมชน ริมทางรถไฟบุญล่มไทรเพชรบุรีซอย 5และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนริมทางรถไฟมักกะสันเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมารุยปมนะครับที่ดินนะครับริมทางรถไฟพิธากล่าวว่านะครับปัญหาชุมชนริมทางรถไฟในเขตราชเทวีมีมาตั้งแต่ปี 2561 เป็นอย่างน้อย สืบเนื่องมาจากนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจ EEC ต่อมาเมื่อผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์เข้ามาก็มีการพูดคุยว่าจะทำพื้นที่เป็นที่อยู่อาศัยแนวสูงซึ่งขัดกับวิถีชีวิตและการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนแม้ชุมชนแห่งนี้จะตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแต่ชาวบ้านก็อาศัยอยู่กับพื้นที่นี้ครับยาวนานกว่า3ชั่วอายุคนดังนั้นต้องหาทางออกที่เป็นรูปธรรมต่อทุกฝ่ายเพราะปัจจุบันประชาชนไม่ได้รับความชัดเจนมาเกือบ10 ปีเป็นปัญหานะครับเดือดเรื้อนอนใจนะครับวันนี้ตนอยากให้ใช้เวลาเพื่อรับฟังปัญหาเข้าใจสภาพรวมอย่างแท้จริงและนำไปพูดแทนราษฎรและออกแบบแก้ไขปัญหาต่อไป ศูนย์เด็กเล็กกทมเนี่ยปัญหาที่ถูกมองข้ามถัดมาจากการเยือนชุมชนบุญล่มไทรนะครับพิธาและคณะเดินทางไปต่อยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมักกะสันซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กที่มาจากครอบครัวที่ต่ำฝ่าเส้นความยากจนจึงเป็นปัญหาที่สอดคล้องกับครอบครัวที่ต้องเผชิญกับปัญหาไม่มีที่อยู่อาศัยโดยนายพิธากล่าวว่าจะแก้ไขปัญหาของเด็กเล็กได้นะครับต้องแก้3ข้อที่เป็นอุปสรรค1คือแก้ไขระเบียบ2แก้ไขโครงสร้าง3แก้ที่งบประมาณโดยเรื่องการจัดสรรงบประมาณนั้นนะครับกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาในสภากทมเร็วๆนี้ด้านนายเอกวินกล่าวว่าศูนย์เด็กเล็กเป็นหนึ่งในปัญหาของกรุงเทพที่ถูกมองข้ามในกรุงเทพมีจำนวนศูนย์กว่า274 แห่งนะครับต้องใช้งบประมาณจากชุมชนเท่านั้นเป็นจำนวนเงินเพียง 5,000 ถึง 10,000 บาทซึ่งไม่พอต่อการพัฒนาศูนย์ไม่ได้ให้ได้มาตรฐานในระยะยาว ก้าวไกลดันข้อนะครับบัญญัติศูนย์เด็กเล็กนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเอกวินนะครับจึงยื่นตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อร่างข้อพระราชบัญญัติศูนย์เด็กเล็กเพื่อให้ศูนย์นะครับมีข้อบัญญัติในงบประมาณของตัวเองขึ้นกับการ สำนักงานพัฒนาสังคมกทมนะครับสามารถตั้งและนะครับปริมาณการดูแลได้โดยตรงด้านนายวิโรจน์ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกทมพรรคก้าวไกลให้ความเห็นว่าโครงสร้างของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับควรเชื่อมโยงกับโรงเรียนจะได้มีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนหลักสูตรหรือการดูแลสวัสดิการของครูอย่างครบถ้วนโดยต้นทางที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณและสิ่งที่สำคัญมากก็คือความโปร่งใสในงบประมาณที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วย เสนอคนนอกร่วมพิจารณางบประมาณกทมเพื่อความโปร่งใสจึงเป็นที่มาที่ว่าวิโรจน์หารือกับผู้ว่ากทมว่าปีนี้พรรคก้าวไกลจะเสนอคนนอก2คนที่มีความรู้ความสามารถด้านงบประมาณและได้รับการยอมรับเรื่องของความโปร่งใสมาเป็นกรรมการวิสามัญพิจารณากทมวงเงิน 90,000 ล้านบาทในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจากเดิมสัดส่วนนี้นะเป็นสกทั้งหมดซึ่งทางผู้ว่ากทมก็มีความยินดีอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนในแนวทางนี้ ด้านนายณัฐพงศ์นะครับกล่าวสนับสนุนว่าเรื่องงบประมาณจะเข้าสู่สภากทมปลายเดือนนี้ แล้วนะครับและ ไม่เห็นเหตุผลใดที่จะไม่เปิดให้คนนอกเข้าไปตรวจสอบหากต้องการทำให้การพิจารณางบประมาณเกิดความโปร่งใสสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับในการที่ลงไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องชุมชนและปัญหาที่จะต้องเตรียมการแก้อย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลมีอะไรก็เอามาให้ประชาชนได้รับรู้ประชาชนก็ลงฉุกคิดในสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำดูเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไหมเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหมเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติไหมเกิดประโยชน์ต่อประชาชนไหมหรือเกิดประโยชน์กับพวกพ้องและตัวเองเท่านั้นนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอย่าอัปเดตฟังครับ